โอเคครับพริกที่เราเก็บมาก็โขลกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อจะทำผัดกะเพรานะครับผัดกะเพรากุ้งนะครับผม กินกับต้มจืดวันนี้นะครับผมต้มจืดซี่โครงหมูนะครับ โอเคครับตอนนี้เราจะทำผัดกะเพรากุ้งนะครับผมเบื้องต้นก็ใส่น้ำมันไปแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่พริกนะครับผม ทอดพริกกันครับผัดพริกก่อนนะครับผม ผัดพริก แล้วเราก็ จะใส่กุ้งนะครับผมผัดพริกก่อนเบื้องต้นนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ผัดพริกได้ที่แล้วครับผมทอดพริกได้ที่แล้วใส่กุ้งลงไปครับวันนี้ผัดกะเพรากุ้งนะครับผม เทไปเลย เดี๋ยวผัดกุ้งให้เหลืองๆหน่อยครับผมแล้วเราก็จะปรุงรสนะครับผมทีนี้ วันนี้กินผัดกะเพรากุ้งกับ ต้ม จืดซี่โครงหมูนะครับผม โอเคเบื้องต้น ผัดกุ้งให้เหลืองๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับผม ใส่น้ำตาลลงไปเนื่องจากเราผัดกุ้งนะครับเหลืองได้ที่แล้วเราก็ปรุงรสครับทีนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลานะครับผม ใส่น้ำปลาเข้าไปนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมนะครับ ใส่เค็มตัดหวานนิดหน่อยครับผม ต่อไปก็จะเป็นผงปรุงรสนะครับผม ผงปรุงรสผงชู รสชาตินะครับผม ผงชูรสชาติ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ในนี้นะครับที่เราใส่ไปก็มีพริกครับผมผัดพริกแกงแล้วก็ไม่ใช่พริกแกงครับพริกโขลกเองตำเองเก็บมาจากทุ่งครับแล้วก็ใส่ น้ำตาลนะครับผมแล้วก็น้ำปลาที่เห็นกันนะครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับผม ตอนสุดท้ายก็ จะใส่น้ำมันหอยนะครับทีนี้ น้ำมันหอยเราก็จะใส่นะครับผม ใส่น้ำมันหอย ไม่ต้องใส่เยอะมากครับเดี๋ยวจะเค็มครับผม เป็นไงครับสีสันน่าทานมากครับ ผัดสักหน่อยแล้วเราก็จะใส่ กระเพราลงไปนะครับผม เดี๋ยวเราผัดสักนิดนึงนะฮะ เราให้เครื่องปรุงหรือ กุ้งสุกได้ที่กันครับ เครื่องปรุงเข้าเนื้อกุ้งก่อน โอเคนะครับผม แล้วเราก็จะใส่กะเพราลงไป โอเคครับ ใกล้จะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ นี่ฮะ ผัดกะเพรากุ้งก็ต้องใส่กะเพรานะครับผม ใส่กะเพราเข้าไป กะเพราก็เราเก็บจากสวนมาครับผม เด็ดยอดเรียบร้อย เด็ดใบเรียบร้อย แล้วก็ผัดครับผม ทีนี้คลุกเคล้าให้กลิ่นกะเพราออกนะครับผม แล้วเราก็จะไปกินข้าวกันครับ โอเคครับ วันนี้ผัดกะเพรากุ้ง ข้าวยามเช้าหลังเลิกงานนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ